สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> สมหมายแฮปปี้ <laughs> กระดีกระดา มาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้วจ้า วันนี้สมหมายในสไตล์คุณป้าสมหมาย ตอนนี้เราอยู่บ้านพี่สะใภ้นะคะ หรือบ้านพี่ชายเราก็ได้ <laughs> วันนี้เขามากินนี่ นี่เขาเก็บไว้ คือไม่มีที่ต้นแล้วนะ ที่ต้นเหลือแดงๆ ดำๆเขาเก็บมาหมดแล้ว แล้วอันนี้ค่ะทุกคน มันคือปริงค่ะ ปริงคืออะไร ปริงในภาษาเขมรเรียกว่าปริง ภาษาไทยคือลูกหว้าค่ะ อันนี้ลูกหว้านะ เท่า นี่ค่ะ ว่า เขาว่าลูกหว้า ออกฝาด กินทีละลูกนะ ทุกคนวันนี้เขาเหนื่อยมากเลย เขาหมดทำงานแล้ว อุ้ยแมวก็ร้อง บ้านนี้เลี้ยงแมว ไม่ เรียกเขากล้องหน่อยแล้วไหม ทุกคน นี่คือแมวที่บ้านนี้ มันร้อง มันอยากเข้ากล้อง อยากเข้ากล้องก็เรียกแขกให้หน่อย เรียกท่านผู้ชมมาดูกันเยอะๆ มาดูสมหมายกินปริง แอนปริง มัลเบอร์รี่ วันนี้เขาเข้าโหมดทำงานแล้วนะทุกคนเขาทำงาน2 อาทิตย์แล้วอะ เหนื่อยอะ แมวกินไม่ได้ บอกแล้วไงว่าแมวกินไม่ได้ไม่เชื่อ แล้วร้อนมากเลยค่ะทุกคน ร้อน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 เทวดาเจ้าขาฝนตกมาสุรินทร์หน่อยร้อนมากเลย วันนี้รู้สึกว่าร้อนเหมือนจะเป็นลมมากๆกลับมาบ้านรีบอาบน้ำแล้วก็ ลอกคราบ เป็นชุดคุณป้าสมหมาย <laughs> คู่แสนสวย สวยไหมชุดนี้ ใครอยากรู้บ้างชุดนี้กี่ปี20 ปี ถึงไหม ไม่ถึงหรอกมั้ง <laughs> โม20 ปี เปรี้ยวๆหวานๆแล้วแต่เจอลูกไหนเปรี้ยวเจอลูกไหนหวาน คลิปนี้เขาจะมาเล่าให้เพื่อนฟังแค่ว่าร้อนร้อน เขาบอกว่ากรุงเทพฝนตกหนักน้ำท่วมบางจุด เมื่อวานเพื่อนทำงานอยู่ที่กรุงเทพ จะไปหาลูกค้าที่โรงพยาบาลรามา วนรถ3 ชั่วโมงไม่มีที่จอดไม่มีที่จอด นางก็เลยขับรถกลับบ้าน ขอบคุณที่ตัวเองตัดสินใจอยู่ต่างจังหวัด เพราะว่า เราไม่เจอสถานการณ์รถติดไม่เจอแบบอะไรที่แบบว่า ทำให้ย่นเวลาในการใช้ชีวิตเลย นะคะ มากินให้เพื่อนฟังคนจะมีสาระบ้างนะ แต่ไม่มีสาระเลยคือสมองกลวงวันนี้หมดสภาพ เดี๋ยววันหลังจะ พยายาม <laughs> เอาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะกินไปบ่นไปสไตล์สมหมาย Happy Channel เนาะ คลิปนี้บ่นให้เพื่อนฟังแค่นี้แหละว่าร้อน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  ร้อนมากๆ
ไอ้กูจะเปล่า
มีคนจะเข้ากล้องแล้วเข้ากล้องมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาเข้ากล้องมาเร็ว
อ่ะ
แล้วเข้ากล้องส่งมา Happy Channel หน่อย
เด็กมอเด็กมอ
เด็กกระเฉด
มาถ่ายเก็บเชอรี่แล้วกินเชอรี่ไม่ใช่กินเนี้ย
กินมัลเบอรี่
เด็กมอ
and บลูเบอรี่
เด็กมอแซ่บไหมเด็กมอกินเป็นไหม
ลาเพื่อนๆไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ